สวัสดี วันนี้จะสอนน้องๆทุกคนนะครับ เขียนสารประกอบเคมีในลักษณะของสารประกอบไอออนิกครับ คอนเซปต์ของการเขียนเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าธาตุตัวเนี้ยอยู่หมู่อะไร พอเรารู้หมู่มันเราก็จะรู้เลขออกซิเดชันมันนั่นเองครับ เช่น Al ตัวนี้ครับ Al คืออลูมิเนียมนะครับ จะอยู่หมู่ 3 นะครับ เลขออกซิเดชันจะ 3 บวกครับ ต่อมาครับคือออกซิเจนเห็นไหมครับ ออกซิเจนเนี่ยอยู่หมู่ 6 นะครับ ถ้าลองไปเปิดตารางธาตุจะมีเลขออกซิเดชันเป็น 2 ลบครับ ทีนี้เราจะเขียนสารประกอบใช่ไหมครับ หลักการในการเขียนก็คือเกิดจากการที่เราจะไขว้ประจุกันนั่นเองครับ ไขว้ประจุในลักษณะนี้นะครับ แต่ก่อนไขว้ประจุตัวเลข 2 ตัวนี้ต้องเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำครับ ซึ่ง 3 กับ 2 เนี่ยเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้ว พอไขว้ประจุมาก็จะได้สารประกอบเป็น Al ห้อย 2 O ห้อย 3 ครับ นี่แหละครับ เราก็จะสามารถเขียนสารประกอบของไอออนิกตัวนี้ได้ครับ โดยธาตุตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อเรียกว่าอลูมิเนียมออกไซด์ครับ ทุกคนลองเขียนสารประกอบ K กับ Br ดูครับ ถ้าพี่เอา K กับ Br หรือโพแทสเซียมกับโบรมีนมาทำปฏิกิริยากัน หน้าตาของสารประกอบจะเป็นยังไงครับ ลองเขียนดูนะ